ค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Bager and Thank you TV กันนะคะ วันนี้อยู่ในเกม PK xd นะคะทุกคน วันนี้ PK xd ก็มาอัปเดตเป็นเกมแบบกีฬาอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อนอาจจะสงสัยว่าทำไมหนูแต่งตัวอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เพราะปกติหนูเหมือนแบบ หนูมีเงินเยอะนะคะ ทุกคน แต่ว่ารอบนี้หนูมาสมัคร PK xd เข้านี่คือ thank you นะคะ ทุกคน หนูมาสมัคร PK xd เข้าใหม่นะคะ ทุกคนก็เลยต้องใช้เป็นอย่างนี้ก่อนเนาะ ว่าไอเครื่องเพราะว่าเครื่องเก่าเครื่อง iPad หนูว่าอันนี้คือเครื่องแบบอันนี้หนูใช้โทรศัพท์นะ ปกติหนูจะเป็น iPad หนูนะคะ เวลาเล่นน่ะแล้วมีหนูมาใช้โทรศัพท์ในการเล่นนะคะ มันก็เลยจะเป็นตัวละครอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่หนูพาไปดูบ้านหนู เดี๋ยวพาไปดูบ้านหนู เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านแม่ทุกคน ทุกคนมีโฆษณาทุกคนคะตอนนี้หนูจะพาไปดูบ้านหนูให้นะคะเดี๋ยวพาไปบ้านหนูนะแป๊บนึงทุกคน นี่นะคะบ้านหนู อันนี้หนูไม่ได้แกล้งนะคะ ทุกคนนี่บ้านหนูหลังจริงนะเดี๋ยวหนูให้ดูไอ้ตรงซื้อบ้านนะแค่หนูไม่แค่หลังนี้กับหลังเนี้ย เนี่ยแล้วตอนนี้เงินหนูก็มีตีไป60,000แล้วเดี๋ยวหนูวงให้ดูว่าเงินอยู่ตรงไหน ทุกคนตอนนี้เงินหนูก็มีไปเป็น60,000กว่าแล้วนะทุกคน หนูก็สามารถซื้อบ้านแบบหลังไงอะ แบบหลังแบบนั้นได้แล้วนะทุกคน หลังเนี้ย วันนี้ก็จะมาซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่ะ
บ้านเหรอ
นี่หลังนี้เลย หลังที่มัน40,000กว่าเดี๋ยววงให้ดูแบบ
วิ หลังใหญ่ซะด้วยนะคะ
นี่นะคะทุกคนหลังนี้เลย ปกติ คือเมื่อก่อนหนูมีแค่หลังนี้นะทุกคน แต่วันนี้จะมาซื้อหลังนี้นะทุกคน
ไปเกิดฉันดีใจจัง
ดีใจมาก เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูขอไปดูบ้านเบเกอร์ก่อนหนู
เดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนดูบ้านเหมือนแบบทัวร์บ้านหลังเก่าหลังนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้หนูเลเวล 7อยู่เลยนะหนูชื่อ อันนี้คือบ้านหลังเก่านะคะ ทุกคนก็จะ
หาเพื่อนก่อนนะโอ้ยได้ไงเจอแล้ว
มีอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นประมาณนี้อะเนาะหนูจะไม่รีวิวอะไรมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อะไรมากสักเท่าไหร่
ขอเข้าไปดูหน่อย
คืออะไอหลังเนี้ยที่จริงอะหนูซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยในราคาแค่ 5,000นะคะในราคาแค่500 บาททุกคนเชื่อไหมคือเมื่อก่อนมันจะมีโปรโมชั่นแบบ คือบ้านหลังนี้มันจะราคากี่บาทนะไม่รู้กี่บาทหนูจำไม่ได้หลังเนี้ย ไอหลังนี้หนูจำไม่ได้ว่ามันราคากี่บาทแต่ว่าหนูเห็นว่ามันเหมือนเป็นแบบโปรโมชั่นซื้อในราคา10,000 บาทแต่ว่าได้เฟอร์นิเจอร์มาเยอะมากเราแถมได้บ้านหลังนี้มาหนึ่งหลังด้วยหนูก็เลยจะซื้อมานะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมาย้ายบ้านกันนะคะทุกคน
โอ้
แล้วเราขอออกไปข้างนอกก่อนนะให้นายเกี่ยวมานำมาก่อน อุ้ย ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาย้ายบ้านกันนะเดี๋ยวเราจะลองทดลองไง thank you thank you มานี่หน่อย thank you ลองมายืนข้างบนนี้หน่อยได้ไหมยืนข้างบนตรงเนี้ย ยืนค้างๆไว้นะพอพี่ย้ายยืนตรงนี้เลยตรงนี้ เอากับงานการย้ายบ้านนะคะทุกคนน่ามันจะเกิด มันจะเป็นกู้จะลอยได้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าโดนบ้านทับนะคะทุกคน เรามาซื้อบ้านในราคา400,000เอ้ยไม่440,000กันดีกว่านะคะทุกคน ตื่นเต้นอะ ซื้อกันนะคะทุกคน
ดูก่อน
เงินหายแบบ thank you ดู thank you
เฮ้ยเหลือเงินเท่าเทียม
ฮะ
เงินเท่าเทียมเปล่า
ไม่พี่เงินเยอะกว่า thank you เราได้อันนี้นะคะทุกคนแต่ว่าได้เพชรมา4เพชรเป็นของรางวัลเนาะเราจะมาเปลี่ยนบ้านกันนะคะทุกคนนั่นก็อย่าเพิ่งขยับไปไหนนะ ไม่ไง thank you จมดินหรือเปล่า หลังเนี้ยหลังเนี้ยโอ้ทุกคนอยากให้ดู
อุ้ย
thank you thank you หายไปแล้วถ้า thank you เดินออกมาได้ไหม เดินออกมา
ได้แล้ว
thank you เข้าบ้านทุกคนตัวเข้าไปดูบ้านดีกว่า เฮ้ย
กว้างมากแต่ว่า
ทุกคนเดี๋ยวหนูมีคำ
ไม่ค่อยมีห้องเลยเลย
แล้วเราจะขึ้นยังไงนี่
เราจะออก อันนี้มันออกยังไงวะแก
ใช่ลืมคิดเหมือนกัน เราขอตัวไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ warp ออกเลยเอาไม่ได้เลย โอ้ แดะ
พี่ขอวับออกก่อนนะเมื่อกี้วับได้ บายล่ะ
ทุกคนช่วยหน่อย ทำไมโทรศัพท์มันเอียงอ่ะเดี๋ยวเรา นั่นหนูจะใส่เฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นแบบที่ต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หาที่ต่อ เยอะออก
แบบที่ต่อตัว
เอาไปเช็คซ้ายดู
ไม่มีอ่ะ โอเคงั้นไม่เป็นไรจะ warp ไปหา thank you ก็แล้วกันนะทุกคน โอเค
ออกไม่ได้เพราะเราอยู่ที่เดียวกัน
โอเคทำไงดีอะทุกคน งานนี้
ยุ่งแล้วสิ
งั้นหนูขอออกจากเกมก่อนนะคะทุกคน ออกจากเกมแป๊บนะหนูจะว่าโอเค
เอ้า บ้านไหน
ผมจะออกจากเกมนะคะทุกคนนั่นหนูจะเข้าเกมใหม่นะตัวไหนนี่เป็น PK xd แล้วเข้าใหม่ก่อนนะคะทุกคน เอ้ย <laughs> เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย
บ้านเบเกอร์อยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ไกลกว่าบ้านเกี้ยวมากเลยคุณนั้น
เราต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มันเหมือนแบบทำให้มันเหมือนแบบปีนขึ้นได้ หนูลืมคิดแล้วว่าถ้าเกิดซื้อบ้านหลังเนี้ยมันต้องทำเหมือนแบบมีเฟอร์นิเจอร์ปีนขึ้นได้อะ นี่นะคะทุกคนบ้านของหนูสวยมากแต่ถ้าเกิดมี แต่เขาคงไม่รู้แล้วว่าหนูเป็นเจ้าของบ้านเพราะว่า กับตัวละครกับบ้านหนูมันคนละเรื่องกันเลยนะคะทุกคน
เราก็ต้องว้าไปหาเบเกอร์นะคะทุกคน เบเกอร์
หนูจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ไอตรงนี้นะคะ
เราว้าไปหาบ้านเบเกอร์ไม่ได้นะคะเราจะต้องให้เอาในไงว่าได้แล้ว
ที่มันใช้สแตมป์อะที่มันใช้เหมือนแบบเขาเรียกว่านะ ทุกคนนะมันมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนั้น ทุกคนใครที่เก็บกล่องสมบัติตรงนั้นช่วย บอกวิธีการเก็บกล่องสมบัติตรงนั้นหน่อยนะทุกคน ตรงนั้นอ่ะมันมีกล่องสมบัติอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าประเด็นคือหนูกระโดดขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้นะคะ ทุกคนหนูกระโดดขึ้นไปไม่ได้อ่ะ ใครมีวิธีก็ช่วยบอกนะทุกคนเพราะว่าหนูทำไม่เป็นนะ
power up อะ
พี่ขอเข้าเอ้ยไม่พี่ดิเอาหนูขอเข้าไปในนี้ก่อนนะคะ มันจะมีที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์
มันก็ใช้ power up หรือยัง
ลองใช้แล้วไม่ได้ มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ไงที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ เราขอค้นหาก่อน
เบเกอร์เอาใบนั้นมาจากไหนอะ
หนูมีบัตรสแตมป์ทั้งหมด มาจากการเล่นเกมไง มาดูกันว่ามันเหมือนแบบมีวิธีเหมือนแบบกระโดดขึ้นหรือเปล่า
เราจะต้องไปเล่น
แย่เลยทุกคนมันไม่มีวิธีมันไม่มีไอ้แบบกระโดดขึ้นแล้วต้องใช้เงินตัวเองซื้อ ไม่ใช่หรอกเพราะไอ้พวกนี้หนูไม่เสียดายอยู่แล้วหนูไม่เสียดายเงินแล้วก็เชิญนี้หนูไม่เสียดายเงินอยู่แล้ว หนูก็เลย ซื้อชั้นหนังสือมาอันนึงก็ได้ เย้ได้ชั้นหนังสือมาหนึ่งอันตู้เล่นเกม ซื้อแบบไม่ต้องเกรงใจเลย
มันตู้เล่นเกมนั้นมันเล่นอะไรไม่ได้นะก็เคยซื้อแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วก็ ซื้ออะไรดี นี่ดีกว่า โอเค ซื้อแค่ประมาณแล้วก็อะไรอีกไหมไม่ต้องแล้วเอาแค่นี้พอแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาอันนี้ดีกว่าสติกเกอร์เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน สติกเกอร์ สติกเกอร์ รับของรางวัล วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแค่มาเล่น PK xd ให้ดูเฉยๆประมาณนั้นแหละ
ทุกคนเลื่อนผ่านไปได้เลยนะ
เออไม่ใช่ไม่ต้องเลื่อนผ่านทุกคน ดูต่ออย่าเลื่อนผ่าน ลุงกิ้วนี่ก็
คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนเลื่อนได้เลย
มี เดี๋ยวออกมาตก
ทุกคนเห็นไหม
ไม่ใช่จะมาตกแต่งบ้าน ทุกคนหนูมีอะไรจะมาอวดด้วยนะทุกคน เอามาทุกคนขอหาตรงนี้ก่อน
มันก็เกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
นี่ไง หนูมีก็ให้เลือกนะเลือกสัตว์รับสัตว์นี่ทุกคนหนูมีเด็กแบบนี้ด้วยน่ารักเนาะไม่รู้
มันเล่นยังไง ก็ได้นี่แล้วเบเกอร์
ทุกคนดูสิเวลาก็
ก็เข้ามาในนี้มันต้องทำยังไงต่อ
ไม่บอก
บอกเลย
เอานะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วเราจะวับกลับไปที่บ้านนะคะทุกคน นี่คือบ้านอันสงบสุขของเรานะคะทุกคนหนูว่ามันไม่สงบสุขอะไรมากหรอก พอดูสิทุกคน โอ้ยโอ้ย เราต้องเข้าใหม่ thank you ตบมืออะไรนักหนาไม่ไปกินแล้วเข้าไปในนี้ได้ยังไง เขาตัวเล็กเกินไปเลยตกเหรอ โอเค อันดับแรกเราต้องยืนอยู่บนนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ตรงนี้มันเป็นชั้นเหรอ หรือว่ามันเป็นกำแพง อันนี้หนูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลย แต่ยังไงก็ช่างมันเถอะ เพราะยังไงหนูก็ต้องสร้างบ้านใหม่ ก็ตกแต่งบ้านใหม่อยู่แล้ว หนูพูดคนเดียวนะคะทุกคน มันมีสองชั้น เฮ้ย เจ๋งสุดๆไปเลยเดี๋ยวๆชั้นหนึ่งคือชั้นนี้ ชั้นสองคือชั้นนี้ เฮ้ยทุกคนนี่มีสองชั้น
มันขึ้นยังไง
อ้าว
ขึ้นยังไงชั้นที่สองอะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวเราก็จะ
เบเกอร์
อะไร
เขาเป็นอะไรบ้างมันมีสองชั้น
ฮะ
มันเป็นสองชั้นแล้วคุณขึ้นยังไง
เดี๋ยวเราก็จะมาหาวิธีแบบพวกเหมือนแบบอุปกรณ์การขึ้นชั้นนะคะทุกคนเพราะว่า
ฉันออก
เดี๋ยวเราอันนี้ได้หรือเปล่ามันคืออะไร อ๋อมันคือแบบไอ้ที่มันเป็นแบบฟูจูฟูจูอะฟูจูฟูจูคือไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราก็จะลอง ซื้อมาหนึ่งอันก่อน แล้วก็ไปตรงเนี้ย
26
อยู่ชั้นสามไม่ใช่ชั้นสอง
26เย้
เก็บใส่กล่องงั้นแล้วก็ลองมาดู
ดีใจจุงเบยดีใจจุงเลย
มันมีอันนี้อยู่ในกล่องอยู่อันนึงเราก็จะปรับแป๊บนึงนะทุกคน
เย้เย้เย้ดีใจจุงเบยดีใจจุงเบย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้เก็บใส่กล่องอันนี้เก็บใส่กล่องก่อน เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว
เย้เย้เย้ได้ตั๋วแล้วเย้เย้เย้
ทุกคนวันนี้โคตรวุ่นวายนะทุกคน เราควรเก็บใส่กล่อง โอเคทุกคนเราตัดภาพตอนที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะทุกคนเพราะมันวุ่นวายมาก ทุกคนคะคือหนูไม่สามารถให้ทุกคนดูบ้านของหนูได้เพราะว่ามันมีปัญหานะคะ คือมันไม่มีสัญญาณนะคะ ทุกคนคือหนูกดเข้าไปเล่นสักพักหนึ่งมันก็ต้อง แบบดุดเล่นออกมานะคะ ทุกคนหนูก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะคะ กดแล้วก็บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย